ตั้งแต่ปี 65 แล้วนะที่พี่ชูวิทย์ออกมาแฉนะฮะนะตามภาพที่ปรากฏนะครับนะผมขณะนั้นผมเป็นรองผบ.ตร.รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
ครับ ครับผม
คือคดีที่พี่ชูวิทย์พูดเนี่ยมาเริ่มแต่เรื่องตู้ห่าวนะครับนะเรื่องตู้ห่าวแล้วก็ตู้ห่าวเนี่ยก็เป็นหลานของท่านพลเอกประชาพรหมนอกขอเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับนะตามข้อเท็จจริงนะครับนะที่ตู้ห่าวเขาที่คุณชูวิทย์เขาได้พูดนะครับนะ
ครับ
ทีนี้ ท่านประชาเนี่ยท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องการกระทำความผิดนะฮะทีนี้
ครับ
ขณะนั้นเนี่ย ก็มีการเข้าจับผับจิ้นหลิง
อืม
นะก็ มีการ ขายยาเสพติดชื่อ Happy Water นะ
ครับ
ซึ่งยาเสพติด Happy Water เนี่ยเป็นยาเสพติดที่ ไม่ได้มีขายอยู่ในเมืองไทย
ครับ
เป็นคนจีนนำมาขาย
ฮะ
นะครับนะแต่ว่ามีการ ผลิตในเมืองไทยนะทีนี้ขณะนั้นเนี่ยผมก็เลยไปสืบสวนนะครับนะจนกระทั่งออกหมายจับนายตู้ห่าวและผมก็ไปจับกุมตู้ห่าวได้ที่โรงแรมใจกลางกรุงเทพ
ครับ
นะฮะนะโดยการมอบตัวนั่นแหละนะฮะแล้วก็มาไล่ต่อมาเราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้คนจีนทั้งหมด200กว่าคนเนี่ยที่เอามายาติดมาขายในประเทศไทยมันเข้ามายังไง
ครับ
นะส่วนใหญ่ตำรวจเวลาจับแล้วก็จะไม่ไล่ต่อนะก็สงสัยพวกนี้มันเข้ามายังไงพอไล่ย้อนหลังกลับไปก็มีตำรวจตม.ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะฮะก็โดยการเอาคนจีนเข้ามาประเทศไทยซึ่งพี่ชูวิทย์ก็ออกมาแฉอีกว่าตำรวจตม.เนี่ยเอาคนจีนเข้ามาประเทศไทยเนี่ย 2,000 3,000 คนและเก็บหัวละ 300,000 นะทีนี้
โอ้
พี่ชูวิทย์ก็ออกมาแฉอีกว่า หนึ่งในนั้นมีเพื่อนของบิ๊กโจ๊กนะเป็นผู้การตม.นะ2
อืม
คนนะ อยากจะรู้ว่าบิ๊กโจ๊กจะกล้าจับไหมนะอันนั้นปี
ครับ
65ผมก็ คือผมก็ไปไล่ดูว่าไอ้คนจีนพวกนี้มันเข้ามาประเทศไทยเข้ามายังไงนะก็ไปพบได้ว่าเข้ามาโดยการช่วยเหลือของตำรวจตม.คนเหล่านี้เข้ามาประมาณ 2,000 3,000 คนโดยการใช้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วตม.เนี่ยมาอนุญาตเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียน นะ
อืม
โดยไปติดต่อตามโรงเรียนแพร่น่านพะเยาเชียงใหม่โรงเรียนเล็กๆนะ
อา หลังจากที่เขาเข้ามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วครับ
แล้วเขาค่อยไปเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียน
ใช่ครับเพราะอำนาจตม.มันกว้างไกลนะฮะอำนาจตม.เนี่ยมีอำนาจอนุญาตเปลี่ยนวีซ่าคือถ้าวีซ่าท่องเที่ยวมันอยู่3 เดือน
ครับ
ถ้าวีซ่านักเรียนอยู่ได้ปีหนึ่ง แล้วต่อครั้งละปีหนึ่งนะ
อืม ครับ
ทีนี้พี่ชูวิทย์ก็บอกว่า ไอ้พวกนี้เข้ามาเนี่ยเก็บหัวละ 200,000 ถึง 300,000 นะผมก็ไปไล่ก็จนกระทั่งพบว่าเป็นความจริง
ครับ
นะซึ่งผมก็มีข้อมูลอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
นะครับ พอเป็นความจริง โรงเรียนวิธีการของตำรวจตม.เนี่ยโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนเนี่ยสมมติว่าโรงเรียนแพร่ บรรจุคนได้500 คน ก็จะยัด คนจีนไป 3,000 ต่อหนึ่งโรงเรียนง
ยัดไปบวมขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
งอ่ะทีนี้ไอ้โรงเรียนก็ออกหนังสือรับรองให้
อา
คือตม.จะเป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ
แล้วไปขอโรงเรียนเขารับรอง
ครับ
ไอ้โรงเรียนก็ทุจริตด้วยถูกไหมครับก็รับรอง โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนกลายเป็นบรรจุ 3,000 คน
อืม
3,000 คนแต่ว่า 3,000 คนเนี่ยไม่มีการเรียนจริง
ครับ
ก็คือไอ้พวกนี้ก็มาอยู่กรุงเทพ
อืม
ก็มาทำสิ่งผิดกฎหมายอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
พอครบปี ก็ไปต่อกับตม.ครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เก็บอีกหัว 200,000 ก็อยู่อย่างเงี้ยนะ
อ่า
ทีนี้ ถามว่า ผมก็ต้องกราบเรียนตรงๆว่าผมเนี่ยที่มันรู้เยอะเพราะผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตม.เก่า
ครับ
นะสมัยผมอยู่เนี่ยผมกล้าท้าเลยว่าลูกน้องผมรู้ว่าเรื่องอย่างเงี้ยผมไม่ให้ทำ
อืม
นะถ้าผมทำผมไม่กล้าจับ
ครับ
นะแต่ตอนนั้นผมมาเป็นรองผบ.ตร.ละ ก็ผมก็ไล่ดำเนินคดีตำรวจตม.ทั้งหมดเนี่ย116 คน นะตั้งแต่เพื่อนผมด้วย
อืม
ที่เป็นผู้การอะไรต่างๆนะครับนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ส่งเรื่องไปปปช.
ตอนนี้อ่ะ
ขณะนี้เรื่องอยู่ปปช.
ครับ
นะทีนี้ ต่อมาก็ผมเห็น พี่ชูวิทย์โพสต์คลิปอีก
อืม
โพสต์ว่ามีตั๋วหนูตั๋วอะไรต่างๆ
ครับ
นะก็ทราบว่า พี่ชูวิทย์โพสต์ระบุถึงพลตำรวจโทก
ผมไม่รู้ว่าใครผมนึกไม่ออกนะฮะครับว่าผม
นี่ผมก็จะขยายความให้ฟังว่า
อ่า
ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยกำลังจะอัดผมหรือเปล่า
ครับ
นะหรือว่าอ๋อแต่ผมมาอ่านว่าเอ้ยไม่ใช่เพราะผมก็จับไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนฝูงช่วยอะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับ
แต่หมายว่าผมก็มาไล่ดูปรากฏว่า ท่านนายกหนูเนี่ย ไปขออนุมัติตร.ไปขออนุมัติสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งนอกวาระ เพื่อจะแต่งตั้งนะ ที่พี่ชูวิทย์เขาเขียนนะเพื่อจะแต่งตั้งนายพลดังกล่าวเนี่ยขึ้นเป็น ผู้ช่วยอธิบดี
กอไก่เนี่ยเหรอฮะ
คือกอไก่อะไรต่างๆนะตามข่าวนะ
ที่ ตามข่าวที่มันเฉียวๆว่าเคยดูเรื่องไซเบอร์เหรอฮะ หรือเปล่าฮะ
ก็นี่ยังไม่เคยดูเรื่องไซเบอร์
อ๋อยังไม่ใช่นะโอเคเป็นอีกคนหนึ่ง
อย่างเป็นอีกคนหนึ่งนะ ทีนี้ก็เลย ผมต้องตั้งคำถามต่อว่า ก็เข้าใจความหมายของพี่ชูวิทย์แล้วว่าพี่ชูวิทย์ต้องการจะสื่อสารว่า นายพล คนดังกล่าวเนี่ยอยู่ติดตัว นายกหนู นะแล้วเกี่ยวข้องกับ คดีของตู้ห่าว
อืม
แล้วถูกกล่าวหาอยู่ในปปช.
อืม
แต่นายกหนู รู้อยู่แล้วนะ ก็ยังพยายามก็ยังมีความตั้งใจจะแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น
ครับ
นะก็เป็นความหมายของพี่ชูวิทย์ที่ต้องการสื่อว่า รอบตัวนายกหนูเนี่ยยังมีนายพลนะที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องนี้
เรื่องจีนเดาจีนเทาจีนดำอยู่
อืม
ทีนี้
ครับ
การเอาจีนเทาจีนดำเข้ามาในชุดนี้ถ้าเราย้อนหลังไปนะครับก็จะพบว่า ในสถานบริการแห่งหนึ่งที่ห้วยขวางต่อเนื่องกับสุทธิสารมีผู้หญิงชาวจีนตาย
อืม
เสียชีวิตในสถานบริการเนื่องจากเสพยาเกินขนาดอันนี้เป็นอีกชุดนึงนะ
ครับ ครับ
ซึ่ง มันก็เกี่ยวพันกับ ผับจิ้นหลิง
อืม
นะแล้วก็ ตัวผู้กระทำความผิดก็คือคนจีนชุดนี้เหมือนกัน
เอาเป็นโอเคอ่ะโอเค
นะก็เป็นสิ่งที่ไล่มาได้แล้วว่า ตำรวจตม.เกี่ยวข้องเป็นหลัก
อืม
ในการเอาคนจีนเข้าประเทศแล้วเอาเข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยเอาทีนี้มันก็มาไล่ต่อว่าเอาแล้วไอ้พวกนี้มันจะเกี่ยวยังไงกับ
ครับ
สแกม
อืม
กับเว็บพนัน
อ่าพยายามเชื่อมโยงกันแล้วโอเค
ทีนี้ผมอธิบายในขณะที่ผมจับตู้ห่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ยึดเงินสดยึดทรัพย์สินของตู้ห่าวเนี่ยได้ประมาณ 6,000 กว่าล้าน
ครับ
นะพร้อมทั้งโรงแรมตู้ห่าวด้วย
อืม
นะทีนี้พอเรามาไล่เส้นทางการเงินเราพบได้ว่าเส้นทางการเงิน ส่วนหนึ่ง
ครับ
ไปเชื่อมกับ คอลเซ็นเตอร์ หรือสแกมเมอร์